ไจ้ไค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านรายงานตัวเจ้ากับรายการไจ้ไค่เล่าเนอร์ประกันกู้วันศุกร์เลยเจ้าคุณผู้ฟังและก็วันนี้วันศุกร์ตั้งเก้าเดือนสิงหาคมนะเจ้าหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรายงานตัวพุ่มพร้อมกันกับผู้สนับสนุนหลักๆกันเลยนะเจ้าสำหรับวันนี้กับโครงการโฆษณาสีขาวเปื้อเจ้าเจียงใหม่เจ้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่เจ้าและก็โตโยต้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้า หลังจากที่ในช่วงที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เราก็ติดสถานการณ์กันกับสภาพเรื่องราวเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาถึงแม้ว่าจะมีอะอย่างที่ ดีขึ้นแล้วประกาศหยุดยิงแล้วเนี่ยนะเจ้าเมื่อค่ำคืนของวันการที่เสาร์เก้าเนาะคือเที่ยงคืนของวันที่เสาร์แปดเจ้าก็ขอให้หยุดยิงกันเลยเนาะแต่ก็จะมีอะอย่างตุยก้นมาแหมนักหนาปะปานรายการไจ้ไค่เล่าของเฮานะเจ้าขอเป็นหนึ่งในกำลังแห่งใจกู้อันปัญญาที่จะสามารถส่งต่อให้กันกับผู้ประสบภัยทุกท่านเปาะไปถึงนะเจ้าต้องขอบคุณกราบหัวใจของเหล่าทหารกล้าตึงหมดตึงมวลนะเจ้าตีห่วมปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยกันเลยนะเจ้าไวยสาคุณพระคุณเจ้าคุณพระศรีรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองท่านและก็ครอบครัวกันตัวนะเจ้ายกมือไหว้สากันเลยเน้อนะเจ้าหนึ่งในกำลังใจเนาะแน่นอนเจ้าสำหรับของจุ้งนั้นยังคงปฏิบัติภารกิจหน้าที่นะเจ้านำป่าเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มาฝากคุณผู้ฟังกันเหมือนเดิมอย่างเก่ากันเลยนะเจ้าและสำหรับสามข่าวแรกในวันนี้เราไปติดตามกันเลยดีกว่านะเจ้าข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกันเลยเนอะอย่างที่บอกกล่าวกันไปเจ้ามี ข่าวมาว่านะเจ้าตังฝั่งเปิ้ลตังปุ้นนั่นนะเนี่ยแปงเฟกนิวตึงวันคุณผู้ฟังแต่ก็บ่สามารถที่จะเอาเฮาลงได้เพราะว่าเฮาก็ติดสถานการณ์เรื่องราวของข่าวปลอมข่าวแท้แล้วก็มีการเช็คกันแบบเรียลไทม์นาทีต่อนาทีกันไปนะเจ้าและทีนี้พอจั่วหัวเรื่องนี้ขึ้นมาว่าประเทศไทยอ่ะใช้ เอฟ สิบหก เนี่ยโจมตีพลเรือนหลายรายในกัมพูชาเพราะฉะนั้นเปิ้ลบอกว่าเนี้ยข่าวบิดเบือนนะเจ้าอย่าสับสนเด็ดขาดเราต้องตั้งมั่นไว้แล้วก็เชื่อในทีมกองทัพไทยของเฮาเลยนะเจ้าซึ่งกองทัพอากาศบ่เกยบ่เกยใจ เอฟ สิบหก โจมตีเป้าหมายพลเรือนในกัมพูชาเพราะว่าประเทศไทยใช้กำลังเฉพาะต่อเป้าหมายตั้งทหารต่ออันเพราะว่าเฮารบกันในรูปแบบตั้งทหารบ่เกี่ยวกันกับพลเรือนบ่เกี่ยวกันกับราษฎรเลยนะเจ้า ปฏิบัติการของไทยเนี่ย จัดการเฉพาะภัยคุกคามทางทหาร แล้วก็ยึดหลักนะเจ้า Self Defense International Law และก็ ไอ เอช แอล อย่างเคร่งครัดตามหลักกฎหมายตามมาตรฐานสากลของโลกกันไปเนาะทีนี้กัมพูชาเจ้าใจพลเรือนเป็นโล่มนุษย์เนาะมีลูกเด็กเล็กแดงแม่หย่าแม่ยิงและก็มีการปะฐานตั้งฐานยิง บี เอ็ม สองหนึ่งนะเจ้าแล้วก็ปืนใหญ่ในพื้นที่ชุมชนกันตัวเนาะแล้วก็ใจพลเรือนเป็นโล่กำบังเจ้าตีเปิ้นฮ้องว่า Human Shield เนาะละเมิดหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันแล้วและแน่นอนว่าประเทศไทยอ่ะหลีกเลี่ยงเป้าหมายที่กระทบต่อพลเรือนแน่นอนแม้มีสิทธิ์ในการตอบโต้เพราะเปิ้นโจมตีเฮาก่อนแต่ว่าไทยอ่ะบ่ได้โจมตีเป้าหมายในพื้นที่ชุมชนนะเจ้าเพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียต่างๆเนาะแล้วก็แสดงความรับผิดชอบในเชิงจริยธรรมของทหารอาชีพนะเจ้าไทยยึดหลักสากลเจ้าบ่ตัดสินใจด้วยอารมณ์แน่นอนปฏิบัติการตึงหมดในยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศกฎบัตรสหประชาชาติไทยใช้เหตุผลในการพิจารณารอบด้านมาเจ้เนี่ยบ่อหั่นบ่อลงขึ้นลงตือแล้วกูก็ยอกเลยบ่บ่ได้ตัดสินด้วยอารมณ์นะเจ้าแม้ว่าจะอยู่ในภาวะกดดันหรือว่าถูกใส่ร้ายใส่ความเนาะและแน่นอนว่าระบบอาวุธไทยแม่นยำนะเจ้าต่างจาก บี เอ็ม สองหนึ่งตังฝั่งปฏิเปิ้นใจกับเฮาเพราะว่าไทยเฮาอ่ะใจแบบเอ่อ precision strike นะกับเป็นอากาศยานที่ถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ดิจิทัลซึ่งนะเจ้าต้องบอกว่าประเทศนี้ประเทศทางแถบตะวันตกนี่เปิ้นบอกว่าโอ้นี่คือความสามารถของประเทศไทยในเชิงการรบเลยการเนี่ยเพื่อจะต้องพอเฮาในรูปแบบใหม่กันแล้วนะเจ้าซึ่งสามารถควบคุมทิศทางจำกัดวงปฏิบัติได้กู้อันปัญญาว่าเหมือนเขาที่โจ้งใส่เฮาเนี่ยส่งผลทำให้ พลเรือนราษฎรเนี่ยเจ้าจงใส่ฮันกายอ่ะจงใส่แหล่งชุมชนเนี่ยซึ่งมันบัดใช่คุณผู้ฟังเจ้าเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่จั่วหัวเรื่องว่าประเทศไทยอ่ะใช้ เอฟ สิบหก ในการโจมตีพลเรือนหลายรายในกัมพูชาอ๋อบิดเบือนข้อมูลแบบชัดเจนขนาดนักน่าจะตีเป็นข่าวปลอมไปเลยนะเจ้าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเนาะนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนะเจ้าข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเนอเจ้าอืมทีนี้มาถึงเรื่องที่แบบ ปลอมปลอมแต๊ะปลอมจัดนักเลยนะเจ้าโจหัวเรื่องเอาไว้ว่าทหารไทยอ่ะใจเครื่องบินปล่อยสารพิษสั่งหารพลเมืองกัมพูชาว่ะเข้ว มันตึงตา แล้วก็ยืนยันนะเจ้าว่าเป็นข่าวปลอมไปเลยเพราะว่าภาพที่ปรากฏน่ะเป็นปฏิบัติการทางอากาศนะเจ้าที่หน่วยดับเพลิงเปิ้นปล่อยสารเคมีเพื่อควบคุมการขยายตัวของไฟป่าไอ้ฮูปที่ว่าในที่เขาเอามาแปลงเนี่ยนะเจ้าเปิ้นปล่อยสารเคมีเพื่อควบคุมการขยายตัวของไฟป่านะเจ้าตั้งภาคตะวันออกของลอสแอนเจลิสบ่ใช่เครื่องบินไทยพร้อมดอกมีการนำเสนอข่าวผ่านเว็บไซต์ของสื่อ Reuters นะเจ้าอันนี้คือเปิ้นเอารูปมาที่ว่าเป็นข่าวปลอมแล้วก็เป็นรูปที่เปิ้นไปเกาะติดเลยนะเจ้าว่ารูปนี้มันลุกไหนมานะเจ้าใช้ Google Search เนาะแล้วก็ Google Lens ในการเช็คนะเจ้าภาพข่าวเนี่ยว่ามันลุกที่ไหนต่างใดมาก็ระวังเจ้าประเดี๋ยวนี้เขาแปลงกันง่ายขนาดหนักเพราะแม่ถามว่าอีละอันที่เปิ้นบอกว่าอันเอ่อ กองทัพแม่ทัพภาคของเฮาตายวะก็ไม่กำหูบมาตัวเดินขบวนทหารไทยตะมวตะมวนบอกแม่เนาะเขาแปลงตัดต่อกำเดียวอ่ะไอ้หนอบอกแม่ว่าเจนี่แม่ก็เลยแบบยังงงอยู่ว่าตัดต่อคืออะไรอย่างและแปลงคืออะไรอย่างนะเจ้าเพราะว่าที่แม่หันก็คือภาพชัดเจนว่ามีขบวนทหารอย่ามาอย่าเจ้าแล้วก็เป็นของคนไทยอ่ะจุกเลยบอกว่าจะต้องไปชี้แจงตีแยงให้ได้รับทราบเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นการอัพเลเวลของการศึกษารูปภาพแล้วก่อนที่เราจะเชื่อว่าอันนี้มันเป็นภาพแต่ว่าภาพปลอมนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเนาะทหารไทยใช้เครื่องบินปล่อยสารพิษสังหารพลเมืองกัมพูชาก็เลยเป็นไปบ่ได้เด็ดขาดอันนี้ข่าวปลอมเน้นๆสิ่งที่เราสามารถทำได้ประเดี๋ยวนี้บ่ต้องแชร์อย่างซากอย่างละเจ้าเพราะว่าเราบอกว่าอันใดแต่อันใดปลอมของแต่น้องมันแปลงมันนักแต่นักว่าเลยนะเจ้าคุณผู้ฟังนะขอบคุณสำหรับเรื่องราวข่าวจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเราลองมาฟังข่าวนี้ก่อนเจ้าบอกว่าการรถไฟประกาศงดเดินขบวนรถไฟไปช่วงสถานีอรัญญประเทศด่านพรมแดนบ้านคลองลึกข่าวนี้เป็นข่าวแต่นะเจ้าเป็นข้อมูลที่ชัวร์แล้วเนอะการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทเปิ้นมีการขอแจ้งงดให้บริการเดินขบวนรถในเส้นทางสายตะวันออกช่วงสถานีอรัญญประเทศด่านพรมแดนบ้านคลองลึกเป็นการชั่วคราวตั้งเมื่อสิบหกกรกฎาคมยาวจีบจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเจ้าทั้งนี้การรถไฟจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดการถ้าว่ามีความคืบหน้าหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังก็จะประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะเจ้าสามารถสอบถามกันได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าสัมพันธ์หนึ่งหกเก้าศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งหกเก้าศูนย์เจ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่า Facebook ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยพิมพ์ภาษาไทยกันได้เลยนะเจ้าสามข่าวจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนำมาฝากคุณผู้ฟังกันเนาะอืม และแน่นอนแต่กี้ลืมตักเอ้ยนะเจ้าสำหรับผู้อำนวยการสถานีที่ร่วมลิงก์สัญญาณกันแหล่งนี้พิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายและก็แม่ฮ่องสอนโดยสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้านะเจ้าและก็ช่องทางการไลฟ์ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามการไลฟ์ได้จากเพจใจไข่เล่านะเจ้าอ๋อแล้วก็เพจไว้เก่ารู้เท่าทันสื่อแล้วก็เพจของ Love OK Click กันตัวเวลาเราทำกันอยู่เนื่องเตื้อถ่ายทำกันอยู่ตอนนี้เราก็จะมีการแชร์ไปนะเจ้าตั้งหลากหลายเพจเพราะฉะนั้นไผ่เปิงใจจะพอเพจใดเรียนเจิญกันได้เลยนะเจ้าอ่ะช่วงแรกของรายการเนาะผ่านพ้นไปเนาะแน่นอนว่าเราศึกษาข้อมูลข่าวแต้ข่าวปลอมข่าวบะไข่ท่าข่าวบิดเบือนนะเจ้าข่าวก้อมๆแก้มๆ กู้อันปัญญางกันไปแล้วเรียบร้อยนะเจ้าแต่ถ้าเกิดว่าปะหันนะเจ้าไอเรื่องราวบัลล่อมก้อมแก้มหมูเนี่ยแต่ว่ามันเป็นการโฆษณาโอ้อวดหลอกลวงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพนะเจ้าบอกว่าจะเป็นหยูกยาหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆเนี่ยการทำมันปัจจัยนะจีแจ้งสายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกกันด่วนๆเลยนะเจ้าเพราะว่าการแจ้งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลทำให้ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจได้ง่ายขึ้นโวยขึ้นเพราะว่าเฮาปะเฮาหันและเฮาหันว่ามันเป็นเรื่องที่มันบอกควรจะเนี้ยเฮากับปึงป้าจะต้องเป็นหูเป็นตาให้กันกับเจ้าหน้าที่กันตัวไอ้ลำพังเฮาจะไปปิดเพจคนเดียวบัดใจร้ายแล้วนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะเกินกำลังเฮาไปน้อยแจ้งสายด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกกันดีกว่าเนาะขอบคุณนักๆกันเลยนะเจ้ามาเข้าสู่ช่วงของเฮาที่น่าสนใจขนาดนักเลยนะเจ้าสำหรับช่วงรู้ไว้ใช่ว่าโจหัวเรื่องเอาไว้ว่ามันบักเกมแต่มันก็มีโซเดียมนะอี จุ้งเคยอู้เรื่องราวของโซเดียมไปเนาะนะเจ้าแล้วก็จะบอกว่าโซเดียมนั่นคือความเค็มเพราะจุ้งอะตัวบวม <laughs> ย้อนกินโซเดียมแต่แต่บดีเป็นไขมันล้วนๆบ่เกี่ยวกับโซเดียมเลยเจ้าแต่ถามว่ากินก็กินนะเจ้า พริกฮะเกลือหอมกะปิฮะน้ำปลานะเจ้ากินแกงอีแม่ตักมาถ้วยนึงใส่ฮื้อพร้อมแล้วนะเจ้ากะปิฮะแต่จุกก็ยังซวกน้ำปลาอยู่อย่างละเนาะเออแม่เป็นเจ้านะเจ้าเพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งผลถึง ที่นี่เขาเคยกันเป็นอย่างดีบอกว่าจะเป็นเกลือเป็นน้ำปลาเป็นซอสซีอิ๊วต่างๆมีความโซเดียมแน่นอนเจ้าแต่ที่เปิ้นบอกว่าเอ้าบะเกียมแต่มันก็มีโซเดียมนะและมันคือไอหยังเนี่ยนะเจ้าเรามาทำความรู้จักกันเตอกับอินโฟกราฟิกนี้นะเจ้าซึ่งเป็นข้อมูลเมื่อนะเจ้าเอ่อยี่สิบเจ็ดเดือนมิถุนายนปีนี้นะเจ้าเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานะเดือนแล้วเนาะผลิตโดยกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคนะเจ้าควบคุมข้อมูลต่างๆโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะเจ้ากระทรวงสาธารณสุขเนาะซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะเจ้าได้ถูกโพสต์เผยแพร่คุณผู้ฟังสามารถไป search เซาไปหาข้อมูลกันได้บอกว่าจะเป็น ไลน์ Official Facebook X Instagram นะเจ้า YouTube เนาะแล้วก็ซอกตัวหา เอฟ ดี เอ ไทยพิมพ์ภาษาอังกฤษได้เลยนะเจ้า เอฟ ดี เอ ไทยพอเข้าไปที่ Facebook ก็ search เอฟ ดี เอ ไทยเข้าไปที่ Instagram ก็ search เอฟ ดี เอ ไทยเข้าไปที่ X ก็ search เอฟ ดี เอ ไทย YouTube YouTube ซอกหาได้เลยจะมีอินโฟกราฟิกขึ้นมาเติร์นเวิร์นซึ่งประเด็นนี้คุณผู้ฟังจะหันช่องทางการไลฟ์นะเจ้าอ่ะส่วนไผ่ที่ฟังจากหน้าปัดวิทยุก็บอกว่าแล้วมันอย่างได้จุ้งนะ <laughs> มันอย่างเอละเจ้ากำลังจะขยายความโซเดียมเจ้าเปิ้นบอกว่าเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายจะช่วยรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายและก็ช่วยการแยกการของกล้ามเนื้อและประสาทแต่ถ้าเกิดว่ากินเกินที่ร่างกายจะฮับได้มันจะไปเติมความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพอย่างเช่นความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและก็โรคไตเจ้าทีนี้ ข้อเท็จจริงที่ผู้บริโภคควรจะต้องรู้ก็คือโดยทั่วไปเนี่ยร่างกายต้องการโซเดียมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะเจ้าโดยปริมาณสูงสุดที่บริโภคแล้วบ่เป็นอันตรายก็คือ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันคือถ้าเป็นไปได้ หนึ่งพันห้าร้อย ก็พออะแต่ถ้ามันเลยไปทำสักห้าร้อยได้ก็ก็ได้อยู่ร่างกายก็ฮับได้อยู่แน่นะเจ้าแล้วมันมอกได้ไอ้ที่ว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมหรือ สองพัน มิลลิกรัมเนี่ยมันคือนะเจ้าถ้าเป็นเกลือนะเจ้าเปิ้นบอกว่าสี่ช้อนชาต่อวันเจ้าสี่ช้อนชาต่อวันเนาะช้อนชาก็คือช้อนที่เฮาชงกาแฟนะเจ้าไม่ใช่ช้อนหีบแกงนะช้อนหีบแกงว่าห้องช้อนโต๊ะนะเจ้าถ้ากินสี่ช้อนโต๊ะนี่ตายแน่คุณผู้ฟังเจ้าบันเหลือและเนื้อร่างกายเนาะอืม แล้วที่บอกว่า ตัวอย่างสารที่มันมีโซเดียมและที่มันบ่เค็มมันคืออะไรอย่างเนี้ยไอ้น่าเจ้าอ่าเฮาก็จะเอิ้นมาตั้งเก้ากันที่ผงฟู มันเป็นอย่างไรผงฟูเคยได้ยินเนาะเจ้าแล้วมันอยู่ในรูปแบบใดมันอยู่ในรูปแบบของขนมปังเบเกอรี่คุกกี้โดนัทเค้กโอ้ยของมักจุ่งตึงนั้นเจ้าขนมปังเนี่ยนะตักไอติมใส่นะงวบกำแล้วคุณผู้ฟังเจ้าลำเมาะแต่ก็ส่งผลทำให้จุ้งเป็นอย่างอย่างเนี่ยเจ้าตุ้ยขนาดนักเลยเนาะเพราะว่ามีโซเดียมในร่างกายเกินคุณผู้ฟังเจ้าอันนี้ยังกลัวอยู่เนาะยังกลัวตับกลัวไตอยู่นะเจ้า ทีนี้มาถึงแหมเรื่องอย่างผงชูรสบรรดาเจ้าว่าผงชูรสมีโซเดียมเพราะว่าถามว่ามันเค็มกว่ามันก็บ่เค็มนะมันก็ มันจะอยู่ในนี่เจ้าอาหารแปรรูปเนาะบอกว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะเจ้าขนมขบเคี้ยวต่างๆเนาะมันคือมันอยู่ในเนี้ยและมันคือผงชูรส และเมื่อไปอยู่ไปปอไปหอมกันในอาหารแปรรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถามว่าไอ้บะหมี่ที่เราเอาต้มนะเจ้าบะหมี่มาม่าเนี่ยเนาะถามว่าจิ้มแล้วมันเกมกับที่หาเกมบ่แต่เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปแต่ว่ามันอยู่ในกระบวนการของการแปลงเส้นหมี่นั้นๆนะจ๊ะมันไม่ใช่ว่าเฉพาะก็เครื่องปรุงอย่างเดียวนะมันอยู่ในห้างกันแล้วเนาะแฮมย่างก็คือสารกันบูดบางอย่างเฮ้ยหน้าตามันเป็นอย่างไรจุ้งกับโมโหแต่ว่ามันอยู่ในอาหารที่เรากินแน่นอนคือสารกันบูดเนาะสารกันบูดบางอย่างอย่างเช่นที่มีชื่อว่าโซเดียมเบนโซเอตนะจ๊ะมันจะอยู่ในน้ำอัดลมน้ำผลไม้สำเร็จรูปซอสต่างๆอย่างเช่นซอสพริกซอสมะเขือเทศนะมันแฝงตัวอยู่ในนี่นะเจ้าโซเดียมเนาะเพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับผู้บริโภคเฮ้ยเนี่ยใดอ่ะมันอยู่กล่องโคโลโคโคนจะอีบะกินก็บ่ได้เพราะบางวันก็จะต้องกินบ่ หนึ่งคืออ่านฉลากก่อนนะเจ้าก่อนที่จะกินไอ้อย่างนี้นะเจ้าตรวจสอบปริมาณโซเดียมในผลิตภัณฑ์อาหารแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์อาหารที่มีโซเดียมน้อยที่สุดมันจะมีนะเจ้าฉลากบริโภคมันจะ แยกแยะว่ามีสารอะไรอย่างอยู่ในหั่นพองในนะเจ้า แบบต่อมาก็คือลดการบริโภคอาหารแปรรูปแน่นอนเจ้า อยากให้กินข้าวกับปลาก็กินปลาเลยนะเจ้าบดีแบบเอ้ยปลาแบบแปรรูปมาแล้วนะแปลงร่างเป็นแบบลูกจิ้นกายอย่างกายอ่ะจุ่งนะมากมักคุณว่าฟังเจ้าเนี่ยจุ่งได้ฮับโซเดียมไปเกินที่ร่างกายต้องการทีนี้ วิธีแฮมนึกวิธีก็คือเฮาเนี่ยของกินคนเดียวเนี่ยกับข้าวคนเดียวดีกว่าที่เฮาจะไปซื้อกินตั้งนอกเพราะว่าเวลาเฮาเนี่ยกับข้าวคนเดียวที่บ้านเฮาจะสามารถควบคุมปริมาณโซเดียมได้ผงชูรสนะเจ้าที่เฮาเคยใส่ตำส้มที่เฮาซื้อตำกาดเพื่อก็ใส่ประมาณเออเนาะๆแล้วก็ประมาณเกิงปากอ่ะคนผู้ฟังเจ้าถ้าแม่ก้าหรือแม่ก็จะตักใส่สองเตื้อเฮาก็จะได้ปากนึงเต็มๆเลยนะเนาะอืม เฮาเนี่ยกินคนเดียวที่บ้านผงชูรสเฮาใส่น้อยก็พอละใส่หมอกหูคิงว่ามันลำนะเจ้ามันคือสาร ไปทำให้ลิ้นของเรารับรสได้ดีขึ้นเนี่ยนะไอ้ผงชูรสเนี่ยนะเจ้าอืมและอย่างที่สี่ก็คือบริโภคในปริมาณที่เหมาะปอหายปอดีบ่ควรจะเกินนักล้ำไปนะเจ้าอันนี้คือคำแนะนำเนาะและที่สำคัญก็คือตัวอย่างอาหารที่บอกมาเนี่ยนะเจ้าขนมปังเบเกอรี่เค้กคุกกี้โดนัทอาหารแปรรูปน้ำอัดลมน้ำอัดลมน้ำผลไม้โหมันหวานน้ำแล้วบอกคุณผู้ฟังแต่มันมีโซเดียมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอาหารที่บ่ได้เค็มแต่ก็มีโซเดียมแต่ถามว่ากินได้ก็ก็กินได้มอกปอหายปอดีแต่ต้องระมัดระวังบ่ให้กินเกินล้ำไปบ่เค็มบ่ได้แปลว่าบ่มีโซเดียมเนอะเจ้าฝากกันเอาไว้ตัวเนอะนี่คือเอ่อเรื่องราวที่จุ้งนำมาบอกนำมากล่าวกันนะเจ้าเอาละ ต่อกันมาที่อะหยังเจ้าคุณผู้ฟังเรื่องราวต่อไปเรื่องราวต่อไปนี่มาเกาะติดสถานการณ์ เรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแต่น่าสนใจสำหรับสุภาพบุรุษนะเจ้าเป็นช่วงจับเข่าคุยตะกี้ในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าแล้วเรียบร้อยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ฟังเจ้าต้องการที่จะเอาอินโฟกราฟิกเนี้ยไปแบ่งไปแชร์ให้คนอื่นสามารถพอกันได้นะเจ้าโหลดเอาตังเพจไว้เก่าหัวเต้าตันสื่อก็ได้เนอเพจใจแค่เล่าก็ได้เนอหรือหรือหรือเนี้ยเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก Instagram เหมือนที่จุ๊กบอกแต่แก่เจ้าแล้วเราก็จะ search เสาหา เอฟ ดี เอ ไทยอุ้ยมีหลายอินโฟกราฟิกเอาไปโพสต์กันได้เลยนะเจ้าแล้วเข้าสู่ในช่วงของจับเข่าคุยเนี่ยเตียวสัตว์หลับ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 เพราะว่าเวลาจุ้งจะเทเข้ากับเรื่องราวนี้เลยอ้าวสุภาพบุรุษเจิญฟังผลิตภัณฑ์เสริมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันมีแต่ก็ว่ามันมีบ่แต่มันมีแล้วมันช่วยได้อย่างไรและผู้ที่หย่อนสมรรถภาพทางเพศเปิงป้าจะเงี้ยอย่างใดเนี่ยคลิปวิดีโอนี้นะเจ้าน่าสนใจซึ่งเป็นคลิปที่มาจากชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปฟังกันเจ้าคุณผู้ฟังเดี๋ยวจุงปิ๊กมาเด้อ
บนโซเชียลมีการแชร์ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อ้างว่าเป็นอาหารเสริมผู้ชายบำรุงร่างกายกินแล้วช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาที่เขาแชร์โฆษณาผลิตภัณฑ์ที่อ้างว่าช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศได้นี่จริงไหมครับ
ไม่มีอาหารเสริมที่รักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นยาสำหรับรักษาซึ่งต้องผ่านแพทย์หรือใบสั่งแพทย์เท่านั้นนะครับ
อย.ยืนยันอาหารเสริมแก้ปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศไม่ได้
อาหารเสริมที่เราเห็นในท้องตลาดแล้วไปโฆษณาเรื่องการใช้สามารถแก้ไขปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยอย่างที่เรียนครับว่าในอาหารพวกนี้เนี่ยไม่สามารถออกฤทธิ์ในการรักษาหรือป้องกันได้เพราะฉะนั้นในรายที่มีการโฆษณาอย่างนี้เนี่ยเราให้เชื่อว่าในกลุ่มพวกนี้เนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนเอายาไปใส่ในอาหารซึ่งอันนี้เรามีการเฝ้าระวังมีการออกไปสุ่มตรวจในผลิตภัณฑ์ที่มีการโฆษณาอย่างดังกล่าว
และสมุนไพรล่ะครับช่วยแก้ปัญหาสมรรถภาพทางเพศได้ไหมครับ
ปัจจุบัน ไม่มีสมุนไพรที่ขึ้นทะเบียนว่าสามารถรักษาแก้ไขสมรรถภาพทางเพศได้ ในสมุนไพรบางอย่างเนี่ยใช้สามารถรักษาโรคบางอย่างได้ แต่ว่าเวลาที่เราเห็นเนี่ยสามารถเอาเลขอย.เนี่ยไปตรวจดูว่าสมุนไพรนั้นน่ะมีสรรพคุณอะไร และจริงๆแล้วฉลากที่ติดอยู่ที่กล่องหรือว่าฉลากที่ประกอบ ส่วนใหญ่เราถ้าขึ้นกับอย.แล้วเราจะมีการให้เขาระบุว่าใช้รักษาอะไร บางครั้งเขาขึ้นอยู่ที่ภาชนะหรือว่าที่กล่องแล้วเนี่ยอย่างหนึ่งแต่ไปโฆษณาอย่างถ้าไม่ตรงให้เชื่อว่าเขาไม่ได้มีสรรพคุณอย่างนั้นจริงๆ
แต่ถ้าใครบอกว่ากินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไปแล้วรู้สึกว่าอาการป่วยนั้นดีขึ้นอาจเป็นไปได้ว่ามียาลักลอบผสมอยู่
ถ้าเกิดประชาชนทานอาหารเสริมไปแล้วได้แก้ไขภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยให้สงสัยได้เลยว่าในอาหารเสริมนั้นเนี่ยอาจจะมียาผสมอยู่ ซึ่งอันนี้อาจก็อาจจะแจ้งมาที่อย.ซึ่งอย.ก็จะมีการสุ่มตรวจนะครับว่ามีสารหรือมียาปนเปื้อนไหม
และแน่นอนการกินผลิตภัณฑ์ที่อาจลักลอบผสมยาย่อมมาพร้อมความเสี่ยง
เนื่องจากว่ายากลุ่มนี้ที่ออกฤทธิ์แก้ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยยาเนี่ยมีฤทธิ์ต่อการขยายเส้นเลือดไม่ใช่เส้นเลือดเฉพาะที่อวัยวะเพศอย่างเดียวแต่ว่ามีต่อเส้นเลือดอื่นๆเพราะในคนที่มีโรคเรื้อรังอยู่แล้วไปรับประทานโดยเฉพาะถ้าเกิดมียาบางอย่างที่มีฤทธิ์เสริมกันเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการหนักหรือเสียชีวิตได้เช่นอาจจะมีเบาหวานอยู่ซึ่งคนไข้พวกนี้ก็จะมีโรคที่อาจจะทำให้เส้นเลือดผิดปกติไปหรืออาจจะรับประทานยาโรคหัวใจอยู่ซึ่งยาโรคหัวใจหลายตัวมีปฏิกิริยาต่อยาที่มีฤทธิ์ต่อการแก้สมรรถภาพทางเพศที่มีปัญหา
ดังนั้นหากเจอโฆษณาขายของกินเสริมสมรรถภาพทางเพศอย่าหลงเชื่อ
อันแรกก็คือว่าไม่มีจริงอย.ไม่มีให้การโฆษณาว่าไปแก้ไขการหย่อนสมรรถภาพทางเพศที่มีจริงเป็นยาเราก็ไม่ให้โฆษณาอยู่แล้วถ้าเป็นอาหารนี่ไม่มีประสิทธิภาพดังกล่าวอยู่แล้วถ้าเห็นอาหารเสริมนั้นเนี่ยให้สงสัยว่าอาจจะมียาปนเปื้อนหรือว่าผสมยาเข้าไปถ้าเจ้าตัวเห็นเนี่ยสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาที่อย.อย.จะดำเนินการเรามีการประสานกับทางโซเชียลมีเดียสามารถเอาลงหรือว่าบล็อกไม่ให้มีการเห็นได้แล้วก็เราจะไปดำเนินคดีกับผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ดังกล่าวด้วย
และอย.จับจริง
ล่าสุดเมื่อไม่นานนี้ก็มีการถอนทะเบียนบางบริษัทไปที่โฆษณาบางคนก็ขึ้นเป็นอาหารเสริมบางคนขึ้นเป็นสมุนไพรแล้วก็มีการปนเปื้อนยาเราไปดำเนินคดีสุ่มตรวจว่ามีสารปนเปื้อนไหมถ้ามีการปนเปื้อนเราก็ดำเนินคดีเขาแล้วก็ถ้าในคนที่ทำผิดไม่แก้ไขเราก็มีการถอนทะเบียนเพราะฉะนั้นอยากให้ดูไม่ใช่เฉพาะอาหารเสริมมีตอนนี้ที่เราเจอก็คือกลุ่มสมุนไพรด้วย
อย่างไรก็ตามปัญหาสมรรถภาพทางเพศมีทางแก้ได้ครับแต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้น
การหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยการรักษาในปัจจุบันมีนะครับแต่ว่าเป็นยาการใช้ยาที่รักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยยาเนี่ยต้องให้คำแนะนำจากแพทย์ไม่สามารถซื้อเองตามร้านขายยาหรือว่ามีการโฆษณาผ่านสื่อต่างๆโดยที่ไม่ผ่านแพทย์หรือว่าร้านขายยาที่มีใบสั่งแพทย์
แต่สรุปแล้วโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมสมรรถภาพทางเพศที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ถ้าเห็นว่ามีการโฆษณาอาหารเสริมที่มีการแก้ไขภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยให้เชื่อว่าไม่จริงนะครับและที่สำคัญอาจจะมี ยาปนเปื้อน เพราะฉะนั้นอย่าแชร์ต่อนะครับ จะสร้างอันตรายให้กับผู้อื่นนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อาจจะมีโรคหัวใจอยู่ ซึ่งรับประทานยา ถ้ามีปฏิกิริยาต่อกันเนี่ยบางรายถึงกับเสียชีวิตได้ครับ
โฆษณาออนไลน์แอบอ้างยังไงก็ได้ หากหลงเชื่ออาจกลายเป็นเหยื่อที่ไม่เหลือเวลาให้รักษานะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอทชัวร์แอนด์แชร์ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
หันก็ขอบคุณนักๆเลยเจ้าสำหรับคลิปดังกล่าวนี้เนอะคุณผู้ฟังเจ้าเป็นช่วงห้านาทีนาทีที่มีประโยชน์นักๆจุ้งก็บอกฮู้คิงบอกฮู้ฮาวเพราะว่าเกิดมาเป็นแม่ยิงอ่ะแต่มีเรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของสุภาพบุรุษโดยทั่วไปคุณผู้ฟังเจ้า คุณผู้ฟังเจ้า ข้อมูลนี้เปิ้นบอกว่าแน่นอนพอพูดถึงเรื่องอาหารเสริมอาหารเสริมมันบ่ได้มีฤทธิ์บำบัดบรรเทารักษามันไม่มีฤทธิ์บำบัดบรรเทารักษานะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ากินไปนะเหมือนที่คุณหมอบอกตะกี้เนาะกินแล้วมันอ้าวมันรู้สึกดีขึ้นนั่นน่ะในหั่นแสดงว่าเปิ้นหย่อนยาลงไปเปิ้นใส่ยาลงไปแล้วกินโดยบ่ฮู้ว่ามันมีปริมาณยามอกใดและกินยาอะหยังไปก็บ่ฮู้และมันจะหายก็ว่ามันจะเป็นนักเหลือเก่านั่นละเจ้าคุณผู้ฟังเนาะ สมุนไพรคุณผู้ฟังเจ้ามันบ่ได้ขึ้นทะเบียนแก้ไขเนาะที่สำคัญก็คือเอ่อมันบอกว่ามันเป็นสมุนไพรนะแต่พอมันบ่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วเอาไปใส่ใน ยาหรือว่าเออปัจจยา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตี้นะเจ้าบอกว่าเอ่อช่วยพอกอยเรื่องของสมรรถภาพทางเพศให้ดีขึ้นเนี่ยนะเจ้าเพราะฉะนั้น คุณผู้ฟังอย่าไปเชื่ออะไรอย่างไปละไปเรื่อยเพราะว่ามันส่งผลทีนี้พอมันส่งผลถึงเนี่ยแล้วมันก็จะส่งผลต่อเนื่องกันไปและอย่างที่จุงบอกก็จะว่ามันจะหายก็ว่ามันจะเป็นนักละเก่านั่นละเนาะเอ้ยแม่เป็นเจ้าเป็นนายเหียเตอไม่มีฤทธิ์บำบัดบรรเทารักษาแต่ถามว่าเป็นแล้วรักษาได้ก็ได้ต้องรักษากับหมอเท่านั้นต้องรักษากับหมอเท่านั้นนะเจ้าและก็ที่แน่ๆเลยนั่นก็คือแพทย์เปิ้นจะ รู้ว่าสาเหตุมันมาจากอะหยังและควรจะรักษาอย่างใดและผู้ที่มาปรึกษาเป็นสุภาพบุรุษเนาะอายุเท่าใดและปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะหยังแล้วต้องการจะให้มันเป็นอย่างใดเปิ้นจะซักไซ้ไล่เลียงกวนปัญญาก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาย้ำนะเจ้าเอ่อ ยากลุ่มเนี้ยที่มันหย่อนลงไปในอาหารเสริมเนี่ยมันคือยากลุ่มของการขยายเส้นเลือดแต่ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าไอยาที่มันหย่อนลงไปในอาหารเสริมมันไปส่งผลกันกับยาที่เรากินเป็นประจำยาจนยาคุณผู้ฟังเจ้าอาจจะถึงแก่ชีวิตนะเพราะฉะนั้นแล้วบางสิ่งอย่างมันเราจะต้องแบบปรึกษาหมอเท่าอัน เรื่องราวเหล่านี้เอามาตีแผ่แต่ถามว่าสำคนที่เกิดปัญหาเปิ้นก็บ่กล้าไปปรึกษาหมอเพราะย้อนเปิ้นอายเปิ้นก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเหล่านี้มากินเพราะฉะนั้นคนที่ป่วยในลักษณะจะอี้ก็กลายเป็นเหยื่อกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เขาแฝงออกมาขายให้คุณผู้ฟังนี่ละเพราะฉะนั้นบ่เป็นอย่างเจ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องราวใดก็จ้างเตอะถามหมอแล้วก็เข้าสู่การรักษาที่ถูกต้องกระบวนการมันก็จะเกิดผลดีนะเจ้าคุณผู้ฟังฝากกันไว้ตัวเนอะเอาละเจ้าเวลาเสี่ยงว้ายเนี่ยใดกันดีบัดเดี๋ยวนี้ปะลุยกันต่อขอบคุณเจ้าสำหรับสปาเรื่องราวในวันนี้เนาะพุ่มพร้อมกันกับผู้อำนวยการสถานีเจ้าในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้เลยเนอะ ขอบคุณที่อยู่เป็นกู้เป็นเกมกันกับโตโยต้าเจ้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณโอ้ดีโปรโมชั่นนี้ดีดีอืมคุณผู้ฟังเจ้ามี Happy in the Rain บอกว่าจะฝนตกซัดบ้าบ้ามอกใดเนี้ยถ้าไปเปลี่ยนยางซื้อสามแถมหนึ่งนะเจ้าหรือส่วนลดสูงสุดถึง สองพัน บาทและยังจะมีฟรีรับประกันอุบัติเหตุจากยางแหมหนึ่งปีหรือระยะ สองหมื่น กิโลเมตรตัวฮะเปิ้นดีจะอีละแบตเตอรี่แต่เจ้าพร้อมเทิร์นเนอร์รับประกันแบตเตอรี่แหมหนึ่งปีบ่จำกัดระยะทางเปลี่ยนแบตเตอรี่ปั๊บฮับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ กันตัวเนาะและยังจะมีอะไรแล้วก็เคมีภัณฑ์ของแต้จากโตโยต้าน้ำยาขจัดคราบเขม่าของแต้ล้างแอร์แบบบ่ถอดตู้อันนี้ก็คือต้องช่างผู้เชี่ยวชาญเต้าอันนะเจ้าสำหรับโปรโมชั่นเดียวฉ่ำอุ่นใจยาวๆ Happy in the Rain กับโตโยต้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลและยังจะมีสาขาสี่แยกซูเปอร์ไฮเวย์สาขาฟางจอมตองสันปะตองและเกาะสาขาละปูนกันแหมตัวโตโยต้าเจียงใหม่ขอบพระคุณนักๆกันเลยนะเจ้าและขอบคุณผู้อำนวยการสถานีเนอร์ร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้นะเจ้าพิกัดพื้นที่เจียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายและเกาะแม่ฮ่องสอนเนาะคลึกครื้นอบอุ่นนะเจ้าแล้วก็ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามชมพอทางไลฟ์นะเจ้าขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังผ่านทางหน้าปัดวิทยุเนาะส่วนวันศุกร์หน้ารายงานตัวกันแถมใหม่ แล้วก็จะเป็นวันศุกร์ที่เข้าสู่ในเดือนสิงหาคมซึ่งศุกร์เนี้ยวันนี้ก็เข้าสู่เดือนสิงหาคมแล้ว <laughs> ช่วงปลายรายการร่ำลาแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังเจ้าเวลาเสี่ยงแล้วเนาะและวันนี้รายการแจ็คให้เล่าเจ้าพี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจงจาพุชยาปารายการปิกลาเดอร์สวัสดีเจ้า